ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบเจอกันอีกเหมือนเดิมนะพี่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับ add LINE เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่พี่ครับ นี่ พระพรหมหลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ เป็นเนื้อขาปิ่นโตนี่จานเพียบเลยนะครับพี่ เจ็ดร้อยบาทครับพี่เนื้อขาปิ่นโตเก่ามากครับพี่ เก่า เจ็ดร้อยบาทครับพี่ หลวงพ่อโสธรครับพี่ สวยมาก นี่ หลวงพ่อโสธรครับพี่ นี่ครับ กรมตำรวจ เก้าร้อยบาทครับ เก็บปลายทางเรามีนะครับพี่บวกห้าสิบบาทนะโอนเงินสดแล้วส่งให้ฟรีนะครับพี่ องค์นี้ครับ นี่ งวดธนูหลวงพ่อน้อยเจ็ดร้อยครับ สวย เนื้อตะกั่วถ้ำชา เจ็ดร้อย พี่โทรหรือพี่ add LINE มาได้นะครับพี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่ แล้วนี่ครับพี่ พระล่วง เนื้อสำริดเงินฮะ ขอเก้าร้อยครับพี่เก้าร้อย พี่ เหรียญนั่งพาหลวงปู่ทิมสวยมาก สวยมากครับพี่คมลึกเลย นี่ เจ็ดร้อยบาท พี่ มีพระสมเด็จจิตรลดาครับ สวยแบบนี้เลยนี่ครับพี่ โอ้โหพี่เอ้ย สุดยอดครับสวยจริงครับพี่ เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ นี่พระนาคปกหลวงปู่ทิมครับ เจ็ดร้อยบาท พี่หลวงปู่ทวดโอ้โหนี่สวยมาก หลวงปู่ทวด เจ็ดร้อยบาท เฮ้โอ้ยนี่ สวยเก่าปึ๊กเลยหลวงพ่อเดิมครับ งาแกะสิงสามขวัญหลวงพ่อเดิมครับ เก่าปึ๊กเก่าถึงยุคครับพี่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นพี่เจ็ดร้อยบาทสวยจริงครับ สวยมากๆ พระนาคปกครับ เก่า หลวงพ่อเดิม นี่พันห้า หนึ่งพันห้าร้อยบาท พี่ครับ มีรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะ รุ่นแรกนี่มีสองพิมพ์นะพี่ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนี่พี่ดูครับ เก่าหล่อโบราณนะครับ นี่ บอกคำว่าปู่เอี่ยมเห็นไหม สวย หกร้อยบาท หกร้อยบาทพี่พิมพ์เล็กนะอันนี้พิมพ์ใหญ่กันหน่อยครับพี่ดูนะองค์ที่สองจะใหญ่กันหน่อยครับ มีสองพิมพ์ นี่ นี่ครับพี่สวยครับ พี่ดูครับสวยเก่าเลย รุ่นแรกครับนี่ต่อปู่เอี่ยม หกร้อยบาทสองพิมพ์ครับหกร้อยบาท นี่ก็ปิดตาพี่ดูดิครับสวยมากๆปิดตาปู่เอี่ยมสะพานสูง สุดยอดครับพี่หลักร่อนๆเลยครับ หกร้อยบาท นี่ปิดตาพ่อแก้ว หลักร่อนๆเลยพี่ เจ็ดร้อยบาท นี่พี่ เบแก้ นี่จานเพียบหลวงพ่อนุ่มวัดนางใน ต่อคำว่าหมู ลูกนี้ขอเก้าร้อยบาท พี่หลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดพี่ สองสี่เก้าเจ็ด สวย น้ำวานแห้งๆแบบนี้เลย นี่ ไปดูหลัง เจ็ดร้อยบาทสุดยอดพี่สุดยอดจริงๆครับพี่โทรพี่ add LINE มานะพี่นะนะพี่ เนี่ยอันนี้หลวงปู่ทวดวัดปราสาท เนื้อดำเนี่ย หกร้อยบาท หกร้อยบาทครับพี่ พี่โทรพี่ add LINE มาเลยนะ แล้วก็มีเนื้อสบู่เลือดพี่วัดปราสาท นี่ หกร้อย พี่ งาเลี่ยมเงิน หลวงพ่อเดิมปกติ สองพันห้าร้อย นะโปรโมชั่นไปเอาแค่ สองพัน พอสงกรานต์ สองพัน เลี่ยมเงินมา สองพัน แล้ว ไม่รวมงานะ เฉพาะงาอย่างเดียวก็แพงแล้วพี่ นี่เลี่ยมเงินเนี่ยเอา สองพัน โปรโมชั่นไป นะพี่นะ พี่ อี พี นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะ พบเจอกันใหม่นะจ๊ะ ต้องกราบสวัสดีนะครับ